ตัวไฟโซน่าตัวถุงยิ้นฉังฮึขอลังคังสร้างฟ้างูใช่เด้อตจานใช่ดีชอชิงชิดังช่อช้างไม่มีชอสู้ลำดีช่อกระชือตัวตั้งยอดผู้หญิงชอฟ้าตัวชะดาชอมฟันตัวปตัก

dây dầm, cây nón hoặc cây mai phong, cây bàng đen đậm đậm đậm, phân bay bay, lò lêng, tài bộ vẹn, dung giả โซซาลาเงียบเงีบโบลิสีงาเจ้าโซเสือดูทินอหีบเจ้าจอาตัวยังและอันนนังโดยยืตาตาเก่งมาก